อำเภอท่าบ่อก็ร่วมกับโรงเรียนบ้านว่านฮะท่านผู้ชม ปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถน้อมนำแนวทางพระราชดำรินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งเสริมให้นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ครับร่วมมือร่วมใจปลูกหญ้าแฝกเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำครับ ที่โรงเรียนบ้านว่านตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อหนองคายนะครับนายอนุรักษ์ไทยตรงนายอำเภอท่าบ่อพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านว่านนะฮะกศนอำเภอท่าบ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านราษฎรนะครับชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนร่วมกันปลูกหญ้าแฝกบริเวณริมบ่อเลี้ยงปลาในศูนย์เรียนรู้นะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระดับอำเภอครับที่อยู่ภายในโรงเรียนบ้านว่านเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและยังเป็นการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการนำหญ้าแฝกไปใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสมส่งเสริมให้นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ร่วมมือร่วมใจปลูกหญ้าแฝกเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับเดี๋ยวไปฟังคำพูดของนายอำเภอท่าบ่อกันครับ
หญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันนี้ เป็นการปลูกหญ้าแฝกในศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระดับอำเภอของอำเภอท่าบ่อ โดยตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านว่านให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อเด็กนักเรียนได้ฝึกภาคปฏิบัติเรียนรู้ทางทฤษฎีและนำมาเป็นตัวอย่างในการปฏิบัตินะครับการ รณรงค์ปลูกหญ้าแฝกนี้เป็นส่วนเสริมจากที่ศูนย์เรียนรู้นี้ได้ดำเนินการตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลายๆเรื่องทั้งในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับไร่นาแล้วก็มีการเลี้ยงไก่ไข่นะครับเพาะเลี้ยงปลาแล้วก็มีการเลี้ยงเป็ด นะครับเพาะเห็ด อีกหลายอย่างที่ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ของการดำรงชีวิตแบบพอเพียง เดินโดยเดินตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว แต่สิ่งหนึ่งที่เราตระหนักดีก็คือ เรื่องของปลูกหญ้าแฝกที่พระองค์ท่านให้ความสนใจแล้วก็ได้ทรงดำเนินเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนชาวไทย ที่โรงเรียนที่โรงเรียนบ้านว่านนี้มีสระอยู่สองสระนะครับที่เป็นบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวจะเป็นแนวหนึ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้จากการปลูกหญ้าแฝกมาปลูกตามคันคลองคันคันหนองคันสระนี้เพื่อให้เป็นตัวอย่างว่าหญ้าแฝกมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็จะป้องกันการกัดเซาะดินอย่างไรเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จากการถูกทรัพยากรดินเสื่อมโทรมเพราะถูกกัดเซาะไปนะครับก็จะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตที่โรงเรียนจะไม่สามารถหางบประมาณมาซ่อมแซมบำรุงรักษาได้วันนี้จึงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรา คนไทยทั้งชาติ ทั้งประชาชนชาวบ้านว่าน ทั้งเด็กนักเรียนซึ่งเป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้มาร่วมมือประสานใจกันตามโครงการสายยารักษ์แห่งครอบครัว อยากให้พ่อแม่ลูกนะครับบุตรหลานได้มาร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับทำกิจกรรมวันนี้เป็นตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งที่มาทำกิจกรรมระหว่างพ่อแม่ลูกทำกิจกรรมปลูกหญ้าแฝกที่โรงเรียนบ้านว่านแห่งนี้ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่สำคัญให้เด็กได้เกิดการฝึกปฏิบัติ และเห็นข้อเท็จจริง เห็นประโยชน์ของหญ้าแฝกที่เกิดขึ้น ต่อไปในอนาคตถ้าหญ้าแฝกสูงขึ้นมา สิ่งที่เด็กจะได้เรียนรู้ต่อไปก็คือการฝึกอาชีพ เอาจากหญ้าแฝกนี้มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้านได้ครับก็เกิดประโยชน์ต่อเนื่องอีกหลายประการครับก็ต้องขอขอบคุณทางฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ประชาชนชาวบ้านว่าน แล้วก็ทางเด็กนักเรียนของเรียนบ้านว่าน ขอขอบคุณคุณครูทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนในกิจกรรมการเจริญรอยตามพ่อหลวงของเรา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ